โอ้สมโบ สมโบหาหน่วย <laughs> สมโบได้บ่ครับสมโบครับ
โยนผิดโยนถือ
เอ้ได้บ่สมโบ
ได้โยนโยนผิดโยนถือลนสะสะ
โอ้ ขอบใจมาก
เอ้วสาว
หวานเจ้ยอุ้ยนี่ละนี่ละ
ตัวนี้มันมันขึ้น
เขาแรง
มันลน ตัวนี้กันนี่
ไปไปไปมันบ่ท่านเขาเพิ่งหันไปแล้วได้สองสี่แหละ เอาพี่น้องตัดก่อนขึ้นนะครับ น้ำน้ำภูเขาไหลลงมา ตอนนี้ไปหลายแล้วตอนนี้ แตกตื่นทั้งหมู่บ้าน โอ้โหว่าปลาจะขึ้นหรือว่าขึ้นนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ไปแล้วพี่น้องมันหมานได้มั้ยนี่ น้ำภูเขาไหลลงเนาะ ตอนนี้ที่หูก็มีแต่บ้าน อ่า ที่อยู่ใกล้แหละครับหูก่อนบ้าน จำปาน่วงบ้าน โนนจำปานะครับออกไปหลายแล้ว โอ้มอไซค์เต็มแหละ สามสี่ห้าหกเจ็ด ไป ถ่านในเด้อถ่านในเด้อ เขาเอาปลาเพิ่นละมั้ง <laughs> รถยังจอดเพิ่นได้อยู่ ตอนนี้ก็หูแต่ คนในหมู่บ้านแหละครับนะ นี่ น้ำปลานะครับไหลลงมากะ ต้องวัดกันเบิ่งครับต้องลองเบิ่ง นะครับ ส่วนก็หาขั้น ก็เริ่มทยอยทยอยกันมา โอ้กระเสียน้ำแห้งอยู่ดิ นี่ น้ำบ่ได้พลอยเด้
นี่เคยว่านมือนี่ปุ่นมองกันนี่นะกันนี่นะ
ไหน
ฟังปุ่นมันหิน
แน่ บางว่านข่อยกับเชียงหน่อยว่าสิเอาหั่นล่ะพอดีเชียงหน่อยว่ามันเป็นหินแบบ หินแบบแท่งๆนะหินหินแดงไหม
โอ้ ประมาณสุปีนี่หินฟังปุ่นเนี่ยไอ้บ่
บ่ ข่อยก็ตื่นนะข่อยก็บ่หารก็เลยซัวกันเมื่อเลย
โอ้ย
เออ
สมมูครับมันลนสะเลย
นุ้ย
ฝาดพิษฝาด
นี่ครับขอสมโอแล้วเพิ่นเพิ่นมีต้นใหญ่นะครับเอามาไว้กินเวลาหาปลาเดี๋ยวกินส้มๆมันก็ ซื่นสวงดีไปลงไปลองเบิ่ง เดี๋ยวเสียงสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักแปดนาทีครับ
โอ้
ระมัดระวังระมัดระวัง ฟังคุณพี่น้องนะ ไว้ระมัดระวังเลย โอ้เพิ่นเพิ่นเคยข้ามไปอยู่พี่น้องเพิ่นเคยข้ามไปอยู่ นะ กันยา <laughs> โอ้ได้แล้วได้แล้วหาทีมงานแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิไล่เบิ่งย่านแสงมาพ่อนะครับนะ เดี๋ยวไปทางพุ่นกันเด้อ นะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่นน้ำ เออตัดลงมา อืมตอนนี้กำลังแต่งอยู่นะครับแต่งหม่องวานอยู่นะครับเอางาไม้งาไหลออกอยู่ นะครับแต่งหม่องวานดีๆก่อน น้ำไหลลงมาจากภูเขา อืม พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศได้เด้อนะครับ ได้แล้วว่าไงหม่องวาน นี่บ่ อืม อ่าได้แล้ว เอางาไม้งาไหลออก น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง นี่ อืม ถ้าถ้าแรงนี่บ่ขึ้นเป็นตีห้า ตีห้านี่แต่ปลานี่จะขึ้นแน่นอนนะครับนะเฮาก็ต้องมา มามาจอบมาถาวนะครับนะ ถ้าแรงบ่ขึ้นก็ประมาณตีห้านะครับนะจะจะขึ้น พอดีมื้ออื่น อ่าภาคยางพอดีอาจจะได้มาลองนะครับตีห้าแล้วก็ ส่วนตลาดงัวนี่บ่แน่ใจนะครับจะได้ไปบ่เพราะว่า ถ้าแม่นเขาประชาคมนะครับเงินอพยพตรงนี้ผมก็ต้อง หาเอาเงินห้าพันก่อนนะครับเด้อ ก็เลย บ่แน่ใจนะครับข้อมูลเก่าก็หลายอยู่นะครับข้อมูลเก่าก็ ประมาณสี่ประมาณเดือนละย้อนหลังเดือนหนึ่งราคานะครับนะ ส่วนข่าวๆนะครับ เรื่องงัวเดี๋ยวผมโทรถามมาให้ผมเฮ็ดคลิป บอกพี่น้องกันแล้วกันนี่เสียงน้อย น้ำไหลแห้ง นี่ถ้าว่ามีถ้าว่ามีต้นไม้มากมากั้นไว้นี่โอ้ไหลคัก ต้นไม้กั้นไว้ ส่วนบ่ล่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆ
เขา
ปลากับคนคือผสมกัน
น้ำผิวบอล นี่บกวงนี่บ้าน
น้ำแห้ง
นี่บกวง
ตามจริงร่องนั่นก็ก็ได้แล้วก็นี่หนึ่งสอง เสียงหน่อยคือบ่ร่องมึงนี่เสียงหน่อย น้ำไหลบ่แห้งนี่นี่โอ้เพิ่นเพิ่นหวานอยู่เนาะ
คนแนวใจใหม่เนี่ย เองบกวงสองเลย โอ้รู้เลย อันวานผมก็ดีนะนี่ละ
อืม อ้าวสร้างน้ำบ่ได้เอาแหมาบ่
มามา มาสังเกตการณ์ก่อน
ว่าสังเกตการณ์กัน
รายการการปุ๊บปุ๊บก่อน
เอาพี่น้องไทยเบิ่งบรรยากาศเล็กจากแปดนาทีเดี๋ยว แสงบ่โอ้แล้วคุณ ฟ้าขึ้นบ่ยากหรอกพี่น้องเดี๋ยวมันสิแลนแลนแลนในหญ้าท่านข้างนี่คันขึ้นมันก็สิบอดมันแต่พูดแต่ปลาอยู่ห้วยหินนี่เป็นปลาอีไทยมีแต่แม่ใหญ่ๆเด้ บ่คือห้วยสะเหลาเนาะ เดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยผมก็สิ หวานคือกัน นะ อ๋อยังยังยังก็บ่ทันขึ้นดอกพี่น้องหว่านไปก่อน เออ เป็นตะมวนนี่แต่คนมักดอกว่านะครับแต่ผู้ผู้ใดบ่มักก็แบบนี้ก็ บ่ปานใด นี่ เอาจ่อๆเลยโอ้ นี่แต่หนามเลยเนี่ยโอ้ยเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องใกล้อยู่พอเบิ่งได้อยู่ แสงก็ได้อยู่นี่บรรยากาศ ผมถ่ายไม่ได้พูดหรอก มือนี่ก็มีแต่บ้านเฮาอยู่เดี๋ยวมืออื่นพี่น้องเถอะเบิ่ง เบิดตำบล มาทางอำเภออำเภอใกล้เคียงก็มานะครับภูขันขุนหารนี่เขามาเบิดครับแม้กระทั่งสุรินทร์นี่ก็มา นะ น่ะยังโอ้ยังวันซูน นี่ก็ยัง
เอวบอลนะ แข็งครับอยู่เลย
อ่ะคนเริ่มหลายเลยพี่น้องนะก็มาซีส่วนมากก็เป็นจำปานวงโน่นจำปานะครับเขาอยู่ใกล้นะครับเขาก็มาก่อน นี่ กระแสน้ำตอนนี้ยังแห้งอยู่นะ ต้อง เผาหนักๆพุ่นละห้าโล สี่โลครึ่งห้าโลละยังเสีย อยู่ ถ้ามันขึ้นนี่หลีซ้ำนี่ก็ว่าได้เลยพี่น้องนี่หน่อยนะ เพราะมันขึ้นมานำด้านข้าง ซ้ำนี่ว่านได้เบิด โอ้ยหัวเรือมันก็ว่านได้